ใส่ร้ายน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เราจะมาเหอะ นี่ ตัวพับญี่ปุ่นนะคะแลกมาจากไหนคะ
เซเว่นค่ะ
ค่ะ แลกจากเซเว่นนะคะ เราสะสมสแตมป์ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ยังไงเราจะมาแกะดูนะคะ มันจะเป็นเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวให้แกะก่อนนะคะ แม่จะแกะนะคะแม่จะแกะคะ แม่แกะไม่ออกนะคะแม่จะแกะค่ะ
อู้
โอ้สีฟ้า มันน่าจะมีสีเดียวเนาะใช่ไหมเพลง นี่ เชง
เชียง
เชงชิง
มีโฟมแถมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เป็นการกระแทง ไม่ได้แถม นี่นะคะ
คือแบบสวยมากเลยนะ
สวยค่ะขาเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมากางให้ดูค่ะ
ค่ะ คาดไม่ได้เลย
ค่ะเราก็กางเสร็จแล้วนะคะนี่
นี่นะคะ
เป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้นะ
อุ๊ย เอาเอามันต้องนี่มันต้องบีบก่อน ต้องบีบหน่อยนะคะถึงจะหุบได้นะคะเวลากางก็กางออกนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ดูท่าทางจะแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะมันสะท้อนไฟ
ดูสิคะ
มันเลื่อมสวยมากเลยนะคะมันไม่ใช่แบบ
เรื่องแบบเรื่องมากเลยนะ
อ่าถือว่าคุ้มค่านะคะสแตม สองร้อยสี่สิบเก้าดวงนะคะ บวกเงินหนึ่งบาทใช่ไหมสองร้อยสี่สิบเก้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะคะ แม่ชอบสะสมของ ได้ของเซเว่นนะคะ นี่
เท่าไหร่
อันนี้อันใหม่แม่ก็ได้แล้วค่ะ ปุ๊บไม่ ดูก่อนอ๋อสองร้อยหกสิบเก้าบาทเอ้ยสองสแตมสองร้อยหกสิบเก้าบาทบวกเงินสดอีกหนึ่งบาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะได้อะไรต่อไปเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย